Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation.
มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะ พูด จากพระคัมภีร์ เพราะเป็นคำเตือนที่สำคัญมากๆ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆถ้าวันที่พระเยซูเสด็จมาพิพากษา แล้วก็บอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย ผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นจากหน้าเรา เราก็จะไม่ได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ เราก็จะต้องถูกผลักลงไปในบึงไฟนรก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องน่ากลัวมากๆเรามาฟังดูว่าพระคัมภีร์ข้อนี้ ได้เตือนเรื่องสำคัญนี้ อย่างไร ซึ่ง บันทึกไว้ในหนังสือมัทธิวนะครับ บทที่เจ็ด ข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสาม จะมาอ่านด้วยกันก่อนนะครับ ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บอกไว้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้น จะมีคนจำนวนมากร้องแก่เราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ได้เผยพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออก ในพระนามของพระองค์ และได้ทำการแห่งฤทธานุภาพ มากมายในพระนามของพระองค์ไม่ใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะกล่าวแก่พวกท่านว่า เราไม่เคยรู้จักพวกเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้น หน้าเรา นี่เป็นคำพูดที่น่ากลัวมากๆคิดว่า ไม่มีใครอยากได้ยินคำนี้ เราไม่รู้จักเจ้าเลย จงไปเสียให้พ้นจากหน้าเรา ไปไหนครับ แน่นอนนะครับ ไปนรกแน่นอน พระเยซูพูดกับคนที่สอนพระคัมภีร์ ในโบสถ์ ประกาศเรื่องของพระเจ้า สอนพระคัมภีร์ในพระนามของพระองค์ ขับผีออก นะในพระนามของพระองค์ ทำการอิทธิฤทธิ์ทำการอัศจรรย์ขับผี ออกรักษาคนป่วยหาย เราเห็น มากมายที่ทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลที่ มีการรักษาคนป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าและไม่เชื่อในพระเจ้า ก็จะอ่อนไหวกับเรื่องนี้ และเรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่ซาตานใช้ได้ผลนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเอาพระเยซูก็รักษาคนป่วย พระเยซูก็รักษาโรคหายคนตายให้ฟื้น และและอันนี้ก็พระเยซูพูดนะครับนี่พระเยซูพูดทำไมพระเยซูจึงพูดอย่างนี้ว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย ผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นจากหน้าเรา นะครับ เมื่อเรา ย้อนกลับไป ในปฐมกาลซาตานก็ใช้เรื่องนี้นะครับ หลอก อาดัมเอวาทั้งทั้งที่พระเจ้าสร้างเขาตาม แบบของพระเจ้าตามลักษณะของพระเจ้าแต่ให้ให้ต่ำกว่าพระองค์เพียงหน่อยเดียว ซาตานก็ใช้เรื่องนี้หลอก พระเจ้าห้ามกินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ซาตานก็บอกว่าไม่จริงหรอกถ้ากินเมื่อไหร่จะเป็นเหมือนพระเจ้า นั่นซาตานก็หลอกรู้ว่าจุดอ่อนของมนุษย์อยู่ที่ไหน ก็หลอกให้อาดัมเอวากินผลไม้เพื่อเขาจะเป็นเหมือนพระเจ้า ทั้งๆที่พระเจ้าสร้างเขามา พระเจ้ารู้ว่าจะสร้างเขาอย่างไรมีขอบเขตแค่ไหนแต่เขาไม่พอใจนะไม่พอใจในสิ่งที่ที่ ที่พระเจ้าสร้างเขาเขาจึงทำตามมาร นะเขาจึงกินผลไม้นะแห่งการรู้ดีรู้ชั่วเขากินแล้วเขาก็เป็นคนบาป มารก็ใช้เรื่องนี้ทดลองพระเยซูเหมือนกัน ในมัทธิวบทที่ สี่ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด นะซาตานก็หลอกพระเยซูถ้าเชื่อฟังมันมันก็จะมอบโลกนี้ให้กับพระเยซูแต่พระเยซูไม่หลงกล นะดังนั้น เมื่อเราอ่านในหนังสือ ลูกานะครับในลูกานะครับหนังสือลูกาบทที่ สิบเอ็ดนะครับลูกาบทที่สิบเอ็ด นะ ในลูกาบทที่สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบเก้านะครับ ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้าบอกว่าเมื่อฝูงชนมาชุมนุมกัน มากขึ้น พระองค์ก็ตรัสว่า คนในยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย ชอบแสวงหาหมายสำคัญ เอาทำไมพระเยซูพระเยซูบอกว่าคนยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย ที่เขาแสวงหาหมายสำคัญทำไมทำไมการแสวงหาหมายสำคัญนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย นี่เป็นเรื่องที่ จะต้องเอาใจใส่จะต้องฟังอย่างชัดเจนให้เข้าใจ นะเพราะคนก็หลงไหลไปกับสิ่งเหล่านี้ คนหลงไหลไปกับ การกระทำการอัศจรรย์การอิทธิฤทธิ์นะจะไปแค่ไหนต่างประเทศที่ไหนคนก็ก็พยายามที่จะไปนะเหมารถไปเสียเงินเท่าไหร่ไปเพื่อจะไปดูการอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์ นะครับ พระเยซูก็มอบอำนาจนะครับมอบอำนาจ ให้กับสาวก ให้กับสาวก ที่จะออกไปประกาศ อยู่ในลูกาเช่นเดียวกัน บทที่สิบ ข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบนะครับเราจะดูไปด้วยกัน สาวกเจ็ดสิบสองคน นั้นกลับมาด้วยความยินดีทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า แม้แต่พวกผีก็อยู่ใต้บังคับของพวกข้าพระองค์ โดยพระนามของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าเราเห็นซาตาน ตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบ นี่แน่ เราให้พวกท่าน มีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้าย และแมงป่อง และให้ผู้ให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่าน ได้เลย แต่ อย่าชื่นชมยินดีในสิ่งนี้ คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับของท่าน แต่จงชื่นชมยินดี ที่ชื่อ ของท่านจดไว้ในสวรรค์ เห็นไหมครับ พวกสาวกออกไปในคริสตจักรยุคแรกออกไปประกาศเขาก็พระเจ้าให้เขามีอำนาจเหนือศัตรู ขับผีได้รักษาโรคได้ เขาก็ภูมิใจดีใจที่ที่ผีอยู่ใต้อำนาจของเขาแต่พระเยซูเตือนสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ในข้อที่ยี่สิบบอกว่า อย่าดีใจที่ผีอยู่ภายใต้ อำนาจของท่านแต่ดีใจเมื่อชื่อของท่านถูกจดไว้ในสวรรค์ ตรงนี้สำคัญนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่ขับผีออกทำการอิทธิฤทธิ์มากมาย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรอดเขาจะได้ไปสวรรค์พระคัมภีร์บอกชัดเจนและพระเยซูก็เคยเตือนนะครับใน มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะครับได้บอกไว้ว่า ในเวลานั้นถ้าใครจะบอกท่านทั้งหลายว่านี่แน่ พระคริสต์อยู่ที่นี่หรืออยู่ที่โน่น อย่าเชื่อเลย เพราะว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จและผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จหลายคนปรากฏขึ้น แสดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อล่อลวงแม้พวกที่พระเจ้าทรงเลือกถ้าเป็นได้ นี่แน่ เราบอกพวกท่านไว้ก่อนแล้ว พระเยซูเตือนไว้แล้วขณะที่พระองค์ยังอยู่ในโลกนี้ พระองค์เตือน ว่าจะมีพระคริสต์เทียมเท็จ เขาสามารถที่จะ ทำการอัศจรรย์มากมายแม้แต่ไฟตกจากฟ้า ทำการอิทธิฤทธิ์มากมายหลอกแม้แต่คนที่ เชื่อในพระเจ้าแล้วให้หลงไปได้ พระเยซูว่าเราได้เตือนท่านทั้งหลายแล้วนะ พระเยซูเตือนที่จะวิ่งตามอัศจรรย์หมายสำคัญผู้ที่มีฤทธิ์เดช นะนั้นเราต้องฟัง ตั้งใจฟังในเรื่องนี้ เรากลับมาดู ใน ยอห์นนะครับ ยอห์นบทที่ ยี่สิบ นะยอห์นบทที่ยี่สิบ ยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับบอกไว้ดังนี้ ในหัวข้อนะครับบางฉบับอาจจะมีหัวข้อด้วยว่าบอกว่าจุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ จุดประสงค์ของพระคำของพระเจ้า ที่บันทึกไว้ว่า ใน ยอห์นบทที่ยี่สิบข้อสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับบอกว่า พระเยซูทรงทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายอย่างต่อหน้าพวกสาวก ซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ พระเยซูก็ทำการอัศจรรย์ทำหมายสำคัญมากมายที่ไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แล้วสิ่งที่พระเยซูทำล่ะต่างกับคนในยุคปัจจุบันกับสาวกและคนอื่นๆทำอย่างไร ต่างกันอย่างไร การอัศจรรย์การอิทธิฤทธิ์ การมีฤทธิเดชที่คนอื่นๆทำกับพระเยซูทำเนี่ย มีอะไรแตกต่าง ในข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับเราจะมาดูต่อดูต่อในข้อที่สามสิบเอ็ด แต่การบันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ก็เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้ว ท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ มีชีวิตโดยพระนามของพระองค์เมื่อท่านเชื่อแล้ว นั้นการอิทธิฤทธิ์มากมาย ที่พระเยซูทำ เพื่อจะให้คนรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระคริสต์เป็นผู้ที่ถูกเจิมไว้ ที่จะช่วยมนุษย์ให้พ้นจากอำนาจของมารซาตานในโลกนี้ ถ้าเขาอยู่ภายใต้อำนาจของมารซาตานเขาต้องรับโทษในบึงไฟนรก พระเยซูมาช่วยเขาเพื่อจะไปสวรรค์ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำ เขาจะต้องเชื่อว่า นี่คือพระเยซูคริสต์คือพระผู้ช่วยให้รอด ตรงนี้ที่ที่เราเห็นความแตกต่าง ถ้าคนมากมายที่ทำการอัศจรรย์ได้แต่เขาไม่บังเกิดใหม่ เขาก็ไม่รอด ทำไมจึงบอกว่าการบังเกิดใหม่ เพราะว่าในเรากลับมาดูนะครับในมัทธิวบทที่ เจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ ผู้ที่ปฏิบัติตาม พระทัยพระบิดา หลายคนอาจจะ แย้งว่าเอ้า แล้วการรักษาโรคหายล่ะ การทำการอิทธิฤทธิ์ล่ะการสอนพระคัมภีร์ล่ะ ไม่ได้เป็น น้ำพระทัยไม่ใช่เป็นพระประสงค์ของพระบิดาหรือ ก็เป็นพระประสงค์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่พระประสงค์ที่จะไปสวรรค์ได้ ในข้อนี้บอกชัดเจนว่าน้ำพระทัยที่จะไปสวรรค์ ไม่ใช่น้ำพระทัยอื่น น้ำพระทัยที่จะไปสวรรค์นั้นสำคัญ เห็นไหมพระเยซูก็เตือนสาวกใช่ไหมครับอย่าดีใจที่ผีอยู่ภายใต้อำนาจของท่านแต่ดีใจที่ชื่อถูกจดไว้ในสวรรค์ นั่นคือสำคัญที่สุดพระเยซูมาก็ด้วยเหตุนี้เพื่อจะช่วยคนให้ไปถึงสวรรค์ ดังนั้นทำไมจึงบอกว่าน้ำพระทัย ที่จะไปสวรรค์คือการบังเกิดใหม่ นะครับดังนั้นย้ำนะครับข้อยี่สิบเอ็ดเนี่ยบอกว่าน้ำพระทัยที่จะไปสวรรค์ไม่ใช่น้ำพระทัยอื่น นั้นถ้าเราย้อนกลับไปที่รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อคือสิ่งเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าทำให้ ไม่ใช่การกระทำของเราเองเราจะรักษาโรคมากมายนะเราจะรักษาบัญญัติได้ทุกข้อเราจะบริจาคสิ่งของมากมายแต่สิ่งนั้นถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยที่จะไปสวรรค์ก็ไปสวรรค์ไม่ได้พระคัมภีร์บอกชัดเจนต้องฟังเสียงพระคัมภีร์อย่าฟังเสียงของมาร เรามาดูในยากอบนะครับยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบแปด ในยากอบบทที่หนึ่ง ข้อสิบแปด ได้พูดไว้ว่า เมื่อตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราบังเกิด ด้วยพระวจนะแห่งความจริง เพื่อให้เราเป็นผลิตผลแรกของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง ในนี้บอกว่าพระเจ้าได้ตั้งพระทัยไว้แล้วตั้งพระทัยตั้งพระประสงค์น้ำพระทัย พระประสงค์ความหมายเดียวกันที่จะให้บังเกิดใหม่ บังเกิดใหม่จากพระวจนะของพระเจ้าที่บันทึกไว้ว่าเป็นความจริง ในยอห์นบทที่สิบข้อสามสิบสี่ สามสิบห้าบอกว่าผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าเขาจะเป็นพระและจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้ บทที่ห้าได้บอกว่าข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าบอกว่าผู้ที่ได้ยินได้ฟังเขาจะมีชีวิตคือมีชีวิตนิรันดร์ นี่คือเกิดจากพระวจนะของพระเจ้า เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังใช่ไหมครับในยอห์นบทที่สามเราจะดูด้วยกันนะครับ บทที่สามข้อหกเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณเกิดจากเนื้อหนังก็เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่คือเกิดมาจากเนื้อหนังคือเกิดมาในบาปใช่ไหม เรา พูดไปแล้วในสดุดีบทที่ห้าสิบเอ็ดข้อห้ามารดาตั้งครรภ์มาในบาปก็เกิดมาในบาปบาปมาตั้งแต่กำเนิด นั้นคนที่เกิดมาในบาปก็ต้องรับโทษในบึงไฟนรก แต่พระเจ้าทรงรักมนุษย์ จงส่งพระเยซูลงมาเพื่อให้บังเกิดใหม่คือเกิดจากพระวิญญาณในยอห์นบทที่สามข้อหกเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังเกิดจากพระวิญญาณ ก็เป็นพระวิญญาณเกิดจากพระวิญญาณก็บริสุทธิ์ไม่มีบาป ก็เกิดจากพระวิญญาณเกิดจากพระเจ้าเกิดจากพระวจนะความหมายเดียวกันนะครับดังนั้นใน เราดูในกลับมาดูที่ยอห์นนะครับยอห์น ในยอห์นบทที่สามว่าทำไมจึงบอกว่าน้ำพระทัยพระเจ้าที่จะไปสวรรค์ นะคือการบังเกิดใหม่นะครับ ในยอห์นบทที่สามคิดว่าหลายท่านคุ้นเคยดีนะ ในยอห์นบทที่สามข้อสามถึงข้อห้านะครับในข้อสามถึงข้อห้าบอกว่า พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าคนใดไม่ได้เกิด ใหม่ เกิดใหม่หรือบังเกิดใหม่นะครับคนนั้นจะ ไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้า คนที่ไม่บังเกิดใหม่จะเห็นแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ความหมาย ในข้อที่สี่ว่านิโคเดมัสทูลพระองค์ว่าคนชรา จะเกิดใหม่ได้อย่างไร จะเข้าไปในท้องของแม่ครั้งที่สองแล้วเกิดใหม่ได้หรือ พระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านว่า ถ้าใครไม่ได้เกิดจากน้ำและพระวิญญาณ คนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า ไม่ได้ ข้อหก ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังที่และที่เกิดจากพระวิญญาณ ก็เป็นพระวิญญาณ พระคัมภีร์บอกชัดเจนถ้าไม่บังเกิดใหม่จะไปสวรรค์ไม่ได้ ดังนั้นน้ำพระทัยพระเจ้าตามที่พูดในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบเอ็ดและในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบแปด ก็คือการบังเกิดใหม่ นิโคเดมัสมีความรู้เรื่องธรรมบัญญัติเป็นอย่างดี แต่ทำไมเขาไม่มั่นใจว่า เขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์จะรอด และเขาก็ไม่เข้าใจเรื่องการบังเกิดใหม่ อาจจะมีหลายคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการบังเกิดใหม่จะเข้าไปในครรภ์มารดา ออกมาใหม่ได้อย่างไร นั้นการบังเกิดใหม่บอกชัดเจนว่าเกิดจากพระวจนะของพระเจ้าเกิดจากพระเจ้า พระเจ้าได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนกางเขนชำระบาปมนุษย์ทั้งโลกไปหมดสิ้น แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าเชื่อไหม ถ้าคุณไม่เชื่อว่าพระเยซูรับโทษบาปคุณไปหมดแล้ว คุณก็ไม่รอด ดังนั้นในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดจึงว่ารอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อรอดโดยพระคุณ การบังเกิดใหม่เป็นพระคุณของพระเจ้าในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสาม นะครับ อับราฮัมก็เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในปฐมกาลบทที่สิบ ห้าข้อหก เมื่ออับราฮัมเชื่อพระเจ้าถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อไม่ใช่การกระทำของอับราฮัมเองไม่ใช่การรักษาบัญญัติ นะในติตัสเราได้อ่านมาแล้วในติตัสบทที่สามข้อห้าบอกว่าเป็นพระคุณพระเจ้าที่ทรงชำระให้เราบังเกิดใหม่ เมื่อเราบังเกิดใหม่เราก็เป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเราจากโลกนี้ไปก็ไปอยู่ที่สวรรค์แน่นอน ดังนั้นจงแสวงหาการบังเกิดใหม่ให้ชัดเจน ยี่สิบเจ็ดคลิปนะครับยี่สิบเจ็ดคลิปนั้นพูดไว้ละเอียดมากเรื่องการบังเกิดใหม่ ดังนั้น อย่าให้พระเจ้าตรัสกับเราในวันสุดท้ายว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยผู้กระทำความชั่วจงไปให้พ้นจากหน้าเราไปไหนไปนรกดังนั้นให้มั่นใจว่าท่านบังเกิดใหม่จากวจนะของพระเจ้าแล้ว นะครับขอพระเจ้าช่วยท่าน ให้ท่านแสวงหาเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ใช่การรักษาโรคไม่ใช่การอิทธิฤทธิ์ต่างๆแต่เป็นการบังเกิดใหม่เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วเราจะมีสันติสุขในพระเจ้าซึ่งไม่เหมือนกับโลกให้ เมื่อเรามีสันติสุขในพระเจ้าเราก็รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ รักพี่น้องด้วยน้ำใสใจจริงเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าเหมือนกับที่อาจารย์เปาโลบอกการมีชีวิตอยู่ก็ เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไร นั้นจะอยู่จะเป็นจะตายหรืออย่างไรก็ตามเราจะอยู่เพื่อพระเจ้า อยู่เพื่อพระเจ้าแล้วเราทำอย่างไรบ้างอ่ะเราก็เรียนรู้ไปแล้วในหัวข้อชีวิตของผู้บังเกิดใหม่และเราจะมาเรียนรู้ ให้เข้าใจในพระคำของพระเจ้า มากยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อเราจะไม่ รับโทษในบึงไฟนรกเพื่อเราจะดำเนินชีวิตในโลกนี้อย่างมั่นใจอย่างมีสันติสุขในพระเจ้าไม่ใช่อยู่ในความกลัวไม่ใช่อยู่ในความหวาดระแวง นะครับนั้นขอให้พี่น้องได้แสวงหาเรื่องการบังเกิดใหม่อย่างอย่างชัดเจนว่าท่านบังเกิดใหม่แล้วท่านได้บังเกิดใหม่จากพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะครับพระคัมภีร์หลายตอนที่บอกว่าเกิดจากพระวจนะของพระเจ้า นะในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็บอกท่านได้รักพี่น้องด้วยน้ำใสใจจริงเพราะท่านบังเกิดใหม่แล้ว นะ เราได้เกิดจาก พันธุ์ อมตะไม่ใช่จากพันธุ์มตะหรือเราเกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เปื่อยไม่ย่อยสลาย นะครับดังนั้นคือการบังเกิดใหม่ที่แท้จริงพระคัมภีร์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนว่าบังเกิดอย่างไรเมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเจ้าเราก็มีชัยต่อโลกในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงข้อห้าได้บอกไว้ชัดเจนนะผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วก็จะมีชัยชนะต่อโลกไม่ตกเป็นทาสของมารไม่ตกเป็นเครื่องมือของมารเพราะโลกนี้มีสิ่งล่อลวงมากมาย วันวันหนึ่งมีเรื่องมากมายที่เข้ามาในชีวิตเรายิ่งทุกวันนี้มันมาถึงบ้านถึงตาถึงมือเราเรามี โทรศัพท์อยู่ในมือเปิดไปก็เห็นแล้วมารก็ใช้ สิ่งเหล่านี้มาถึงบ้านถึงหูถึงตาของเราทุกๆวันดังนั้นเราต้องฟังพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะคุ้นเคยพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะแยกออกว่าเสียงนั้นคือเสียงพระเจ้าหรือเสียงของ มาร แกะของเราก็ย่อมฟังเสียงของเราใช่ไหมพระเยซูบอกดังนั้นเราต้องฟังเสียงพระเจ้าให้ชัดเจนเพื่อเราจะไม่ ถูกล่อลวงนะถูกล่อลวง ตามคำของมารเพราะทุกวันนี้ เอ ไอ ก็ได้ทำเสียงมนุษย์เลียนแบบมนุษย์นะจนมนุษย์หลงคนมีความรู้ก็หลงไปเพราะเรื่องเหล่านี้ดังนั้นเราต้องฟังพระเจ้ามากๆเพื่อเราจะคุ้นเคยนะพระเจ้าเพื่อเราจะไม่หลงกับคำหลอกลวงแม้ เอ ไอ จะเก่งแค่ไหนถ้าเราสนิทกับพระเจ้าเราก็ไม่หลงไปนะครับดังนั้นให้ยึดมั่นในพระคำของพระเจ้าศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องอย่าขาดเพื่อเราจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับขอพระเจ้าอวยพระพร